รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด เราจะมาพบกันพร้อมกับเรื่องราวและสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และคนไทยทั้งประเทศครับ ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงความเชื่อที่ว่าการช่วยเหลือตัวเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อนำไปสู่ผลประโยชน์ของสมาชิกชุมชนอย่างสร้างสรรค์และเป็นธรรมถือว่าเป็นแนวคิดหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับที่เหมาะสำหรับในการใช้ในการแก้ไขปัญหาใหญ่ๆที่มากเกินกว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวจะสามารถแก้ได้ครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับซึ่งที่นี่เขามีกระบวนการเรียนรู้จนนำไปสู่ความเข้มแข็งได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับอยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามสาระดีๆจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลในช่วงนี้กันก่อนครับเชิญชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการที่เคารพครับรายการนี้เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับที่เราพยายามที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องกับงานสหกรณ์งานของกลุ่มเกษตรกรและงานทางด้านการเกษตรงานทางด้านอาชีพทั้งหลายที่ทำให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่เคารพจะได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น วันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมสหกรณ์ชาวสวนยางนะครับผมคิดว่าเป็นอีกลักษณะหนึ่งของการทำการเกษตรยางเป็นอีกสินค้าชนิดหนึ่งนะครับที่ทำรายได้เข้าประเทศมากกว่า สามแสนล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็มีพื้นที่ปลูกยางนอกเหนือจากภาคใต้แล้วขณะนี้ก็กระจายไปทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะครับก็มีพื้นที่ยางกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคครับการทำการเกษตรที่สินค้าที่ต้องพึ่งฤดูกาลก็ดีสินค้าที่ต้องพึ่งการตลาดและความต้องการใช้ทางการตลาดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับการดำเนินการธุรกิจของการทำยางทำสวนยางก็ดีเนี่ยปัจจัยสำคัญที่เราต้องดูแลแล้วติดตามมากก็คือเรื่องของการเทคนิคการผลิตยางเหมือนกันการใช้เทคโนโลยีเพื่อการผลิตที่มีคุณภาพการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ตอบสนองต่อความต้องการให้เกิดประโยชน์ต่อการผลผลิตไม่ว่าเรื่องของการระหว่างการที่ผลิตหรือหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วก็ตาม ทำอย่างไรสินค้าเราถึงจะคงคุณภาพ ตามที่ควรจะเป็นลักษณะของสินค้า เช่นหากเป็นยางจะเป็นยางแผ่น หรือน้ำยางข้น หรืออาจจะยางยางรมควันก็ดีเนี่ยจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามเงื่อนไขเพื่อที่จะสามารถเข้าเข้าถึงผู้ค้าผู้ซื้อหาสินค้าเหล่านั้นไปดำเนินการได้ ที่อยากจะเห็นมากคือการบริหารจัดการสินค้าอย่างมีคุณภาพ หลักวิธีการสหกรณ์ในการจัดการสินค้าในเรื่องของสินค้ายางนั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้การบริหารกิจการทำสวนยาง พี่น้องชาวสวนยาง นอกจากได้มีโอกาสเข้าถึงปัจจัยการผลิตในการใช้ปัจจัยการผลิตที่ถูกต้องตรงตามหลักวิชาการแล้ว ยังสามารถบริหารจัดการผลผลิตนำไปสู่การค้าการขายนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของรายได้ที่ดี เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์มีระบบบริหารจัดการสินค้าที่ดี มีระบบบริหารปัจจัยการผลิตที่ดี จะทำให้กระบวนการในการผลิตยางได้ครบถ้วนสมบูรณ์ และปัจจัยสำคัญนะครับ เรียนไปยังพี่น้องสมาชิกสหกรณ์โดยยิ่งทุกประเภทโดยยิ่งพี่น้องชาวสวนยางนะครับ การที่สหกรณ์ชาวสวนยางจะเจริญรุ่งเรืองได้เหมือนกับสหกรณ์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้เนี่ยเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะครับที่สมาชิกจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารกิจการของสหกรณ์และต้องร่วมมือกันในการบริหารกิจการสหกรณ์จึงทำให้สหกรณ์นั้นประสบความสำเร็จได้ ตราบใดก็ตามที่ถ้าสมาชิกไม่ให้ความร่วมมือไม่ได้ช่วยเหลือกัน และไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริหารกิจการของสหกรณ์แล้วปล่อยให้ฝ่ายบริหารก็ดีกรรมการก็ดีดำเนินการไปโดยขาดความร่วมมือของสมาชิก แน่นอนฮะมันมีโอกาสเสี่ยงที่นำไปสู่ความล้มเหลวการบริหารกิจการและนั่นคือส่งผลกระทบต่ออาชีพ ต่อความเป็นอยู่ต่อรายได้ ต่อเศรษฐกิจสังคมทั้งครัวเรือนและชุมชนตรงนั้นด้วย นี่เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับว่าจะทำอย่างไรให้การบริหารกิจการสหกรณ์ผลสำเร็จได้ด้วยดี ฝากพี่น้องชาวสวนยางนะครับ แม้ว่าราคายางจะผันผวนเนี่ยก็ตาม แต่ถ้าเราสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพิ่มผลผลิตได้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น อันนั้นคือผลสำเร็จของการทำสวนยางครับ ขอเรียนฝากแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเราติดตามรายการนะครับ
กลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงนะครับ ที่เราเข้าไป สนับสนุน เขาเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของให้เขาเนี่ยทำงานมีแผน แผนธุรกิจแล้วก็แผนทิศทางในการพัฒนา ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรทำสวนเนี่ยดูแลสมาชิกในลักษณะเข้าถึงตัวสมาชิก ทำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำในเรื่องของ รับฝากเงิน ทำในเรื่องของบัญชีครัวเรือน ทำในเรื่องของลดต้นทุนการผลิตในการใช้ปุ๋ยผสมเองจากกลุ่มเล็กๆสามสิบกว่าชีวิตสามสิบกว่าครอบครัวเนี่ยจนกระทั่งมีรวบรวมได้เกิดขึ้นสองร้อยกว่าครอบครัวแล้วก็มีเงินจากล้านหนึ่งเป็นเจ็ดล้าน อันนี้ทำให้เห็นว่าถ้าเกษตรกร เล็กๆตั้งตัวกันจริงก่อตัวกันจริงเนี่ย ใช้เวลายาวนานเนี่ยส่งผลไปถึงการ พัฒนากลุ่มให้เข้มแข็งขึ้นขยายขึ้น แบบนี้ จะทำให้กลุ่มเกษตรกรที่ที่เกิดขึ้นในอนาคตจำจำนวนมากเนี่ย ทำให้ประเทศไทยเข้มแข็ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนิชานิชรัตน์วงหาโคตรกันอีกครั้งนะคะ นิชายังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงที่อำเภอฉวาง ที่นี่มีการรวมกลุ่มและบริหารงานอย่างไรจึงเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สุพรรณีใจห้าวค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าพี่นีนะคะพี่นีคะนิชาสงสัยจังเลยค่ะว่ากลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์เนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเนี่ยต่างต่างก็เป็นนิติบุคคลเหมือนกัน แต่อยู่ภายใต้กฎหมายคนละฉบับ ถ้าเป็นสหกรณ์เนี่ยก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าสหกรณ์แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าจำกัด
ค่ะ
โดยอยู่ภายใต้กฎหมายสหกรณ์เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติ สหกรณ์ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้พระราชบัญญัติสหกรณ์ พศสองห้าสี่สอง เป็นกฎหมายที่ดูแลการดำเนินงานของสหกรณ์ตั้งแต่เริ่มจนจนกระทั่งการดำเนินงานจนกระทั่งว่าสหกรณ์เลิก แต่ทีนี้ในส่วนของกลุ่มเกษตรกร เราใช้กฎหมายอีกตัวอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
แต่ความเหมือนคือใช้ระบบสหกรณ์ในการดำเนินงานทั้งของสหกรณ์ทั้งของกลุ่ม ระบบสหกรณ์ก็คือเรื่องการเป็นสมาชิกเรื่องการดำเนินงาน เรื่องการดำเนินธุรกิจ เรื่องการเลือกตั้งคณะกรรมการสุดท้ายเรื่องการดูแลสมาชิกใช้ระบบสหกรณ์เรามุ่งเน้นที่จะให้สมาชิกของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นอุดมการณ์ของสหกรณ์
แล้วอย่างนี้มีใครเข้ามาสนับสนุนไหมคะอย่างเช่นกลุ่มสหกรณ์ที่ห้าเนี่ยได้มีมาสนับสนุนหรือแนะนำอะไรกับกลุ่มของเราบ้าง
ในส่วนของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้าที่ดูแลการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียง ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ เพราะว่าโรงงานโรงงานแปรรูปยางรมควันเนี่ยก็มีมาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะโรงงานก็เก่าไปเครื่องไม้เครื่องมือก็เก่าไปก็สนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรอุปกรณ์การผลิต
ค่ะ
แต่นี้ในเรื่องของด้านวิชาการ เราให้การดูแลในเรื่องของส่วนด้านวิชาการ เช่น การอบรมสมาชิก การจัดทำแผนธุรกิจของของกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
การจัดทำแผนกลยุทธ์ของกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
เพื่อให้กลุ่มใช้แผนกลยุทธ์ใช้แผนธุรกิจในเรื่องของการดำเนินงาน และในส่วนของด้านสมาชิกเราก็ให้การอบรม ซึ่งจะเป็นวิทยากรจะหาวิทยากรจากข้างนอก จะใช้วิทยากรจากกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ห้าของพี่ อบรมสมาชิกชี้แจงให้สมาชิกรับทราบบทบาทหน้าที่ของสมาชิก
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับจากกลุ่มนะคะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าถ้าสมาชิกมีความรู้มีความเข้าใจในระบบการบริหารงานของกลุ่ม สมาชิกก็จะเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นสุดท้ายก็มาร่วมกิจกรรมการดำเนินงานของกลุ่มสุดท้ายก็สมาชิกต้องมีความอยู่ดีกินดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราเชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะ
อืมค่ะ จุดเด่นจุดแข็งของกลุ่มเกษตรกรแห่งนี้นะคะพี่นีคิดว่าคืออะไร
เชื่อว่า กลุ่มเกษตรกรสามารถจะเข้มแข็งได้โดยมีจุดแข็งอยู่ที่สมาชิกนะคะสมาชิกให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีประกอบกับการดำเนินงานของคณะกรรมการมีความโปร่งใส สามารถที่จะตรวจสอบได้เรื่องบรรณาบัญชีเรื่องระบบการตรวจสอบพี่คิดว่าความศรัทธาของสมาชิกนี่แหละที่เป็นเป็นจุดแข็งของที่นี่สมาชิกให้ความร่วมมือในการทำธุรกิจทุกอย่างสมาชิกได้รับการ
ค่ะ อย่างนี้
เอาใจใส่จากจากกลุ่มเกษตรกรในทุกเรื่องในชีวิตประจำวันในทุกเรื่องค่ะ
ค่ะค่ะ นิชาเชื่อแล้วค่ะว่าการที่มีบุคลากรที่มีคุณภาพมีระบบการทำงานการบริหารที่มีคุณภาพขนาดนี้จึงทำให้สมาชิกของเราเนี่ยมีความศรัทธาและก็เชื่อมั่น
อืม ค่ะ ศรัทธาค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มสหกรณ์ของเรามากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุพรรณีใจห้าวมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับนิชาขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่สุพรรณีไปแล้วนะคะทำให้นิชาสนใจค่ะว่ากลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงแห่งนี้เขามีวิธีการบริหารจัดการกลุ่มอย่างไรนิชาว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านประธานต่อเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะนิชาก็อยู่กับคุณลุงอารมณ์ราชพิบูลค่ะประธานกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงและคุณลุงสมศักดิ์ตั้งสุขรองประธานกรรมการค่ะคุณลุงอารมณ์คะนิชาอยากทราบว่ากลุ่มเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะมีที่มาและก็การรวมตัวกันยังไงคะตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
กลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงนะ เมื่อก่อนนะคือมันเป็นกลุ่ม ปรับปรุงคุณภาพยางแผ่น เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ทำไปทำมาจะมาตอนนั้นนั่นคือแบบว่า มันไม่เอาจริงเอาจังและก็ สมาชิกนี่ คือยังไม่เข้าใจและไม่ คือยังไม่แข็งแกร่งใช่ไหม ก็เลยก็ล้มเลิกไปพอล้มเลิกไปแล้วก็เราคิดใหม่ทำใหม่ว่า ทีนี้เราต้องต้องต้องเอาจริงเอาจังเลยก็ ต้องหาสมาชิกเพื่อให้มีอุดมการณ์อุดมการณ์เดียวกันเข้ามาแก้กับปัญหาในสามสิบกว่าคนก็เลยจด ทะเบียนในพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเลยต้องผลิตยางให้มันผลิตยางให้เป็นชั้นดีขึ้นมา
อืมเหมือนมีคุณภาพมากขึ้น
ครับไม่มีก็มาขึ้น
เพื่อที่จะสามารถไปต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้
ครับได้ไปต่อรองแล้วตอนนั้นก็หาสมาชิกหามวลชนจะไม่รวมกลุ่มกันเยอะตอนนี้ก็เกือบสี่สิบกลุ่มแล้ว
พอเราแข็งแกร่งแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปช่วยกับกลุ่มเกษตรกรอื่นๆ
ใช่ครับไปช่วยเลย
อืม
ช่วยกันคิดช่วยกันแก้กัน
แล้วอย่างนี้กลุ่มเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะมีการบริหารงานดำเนินงานโดยยึดหลักอะไรเป็นพิเศษคะ
ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ขอรับจ้างคือเราตรงไปตรงมากับต่อสมาชิกสมาชิกผมถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด
นิชาเชื่อว่าการทำงานมันก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้าน ผลผลิตทางการตลาดอย่างนี้แล้วกลุ่มของเราเนี่ยมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงคะ
เราต้องตรงต่อกับสมาชิกอยู่เสมอผมดูแล้วใช่ไหมนะสิ่งอะไรที่ว่ามันกระตุกบกพร่องสมาชิกต้องมามาพบ
ค่ะ อืม
มาพบคณะกรรมการนะหรือผู้จัดการ เพื่อทำความเข้าใจกัน
แล้วทางคุณลุงสมศักดิ์ล่ะคะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ปัญหาครับมัน สมาชิกมันหลายร้อยคนมันต้องมีปัญหาบ้างเป็นธรรมดาครับแต่พวกกรรมการก็
อืมค่ะ
จะบริหารรถโดยสุจริตใจมีปัญหาอะไรก็คุยกันปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับปุ๋ยก็
ได้ยินว่ามีโครงการทำปุ๋ยเองด้วย
ทำปุ๋ยเองครับ
อย่างนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ครั้งแรกก็มีสำนักงานที่ดิน นครศรีธรรมราชก็มาเอาที่ดินมาเอาดินนะครับไปวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จแล้วก็ทางกองทุนทางกองทุนสวนยางเนี่ยเขา ให้สูตรปุ๋ยมา ให้มัน มาผสมให้สมาชิกลองเอาไปใช้ก็ได้ผล
อืม เหมือนกับว่าสมาชิกเราสอนสมาชิกในการทำปุ๋ยตัวนี้ให้ไปใช้ด้วย
ครับ ครับ ครับให้ไปใช้ด้วย
ค่ะนอกจากธุรกิจทำแผ่นยางรมควันแล้วเนี่ยเรายังมี ธุรกิจออมทรัพย์หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีครับมีครับมีออมทรัพย์
มีมีมี <laughs> ไม่ได้พูดถึงอันนี้มีครับมี
มีธุรกิจออมทรัพย์
อย่างนี้นิชาเชื่อว่าสมาชิกทุกคนต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่ๆเลย
ครับ ปราศจากอบายมุข
อืม <laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับนิชาในวันนี้ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับสมาชิกกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เขียวเป็นสมาชิกกลุ่มมานานกี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณสิบห้าปีแล้วค่ะ
ถือว่านานมากๆเลยทีเดียวแล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มคะ
จ้า อ๋อ แต่ก่อนพี่เคยขายเล่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขายเล่นี่ราคามันไม่ค่อยดีนะ
อืม
แต่ว่าเข้ามารวมกลุ่มเนี้ยเราอยู่ในกลุ่มเนี้ยราคามันก็ดี แล้วก็มีมีแบบไงอะมีสวัสดิการอะไรให้เยอะอะน้อง
ค่ะ คือทางกลุ่มเนี่ยได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอนให้กับสมาชิก
ใช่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 สมาชิกทุกคนจะได้จะได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ค่ะอย่างนี้ก็มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเลย
อ่า ใช่ได้มาจากใช้
มีมีมีโครงการหรือว่าการดำเนินงานอะไรบ้างคะที่เรามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ก็ มีเรื่องค่าใช้จ่ายไงเรื่องการ ออม
ค่ะ
ออมออมแล้วพี่จะได้รู้ว่า แต่ละวันเนี้ยรายรับรายจ่ายของเราอยู่ยังไงสิ้นปีเราเดือนหนึ่งเราจะได้รู้
ค่ะ
ว่าค่าใช้จ่ายของเราเท่าไหร่ถ้าเราใช้จ่ายเยอะเราก็ได้ ลดลงมาแต่ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีน้อง
ค่ะ
ถึงจะได้รู้ถึงตอนเนี้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้ได้รู้เลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราได้ทำบัญชีตัวนี้มันดีขึ้น
ดีขึ้นเราจะได้รับรู้รายรับรายจ่ายของที่บ้านพี่เขียวคิดว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มอะค่ะชีวิตเราจะเป็นยังไง
อืมดี ใช่ใช่ โอ้ชีวิตไม่ดีหรอกน้องเพราะว่าราคายางสมมติว่าเป็นราคายางอย่างเงี้ยเราไปขายข้างนอกข้างนอกจากที่ว่าราคายางมันต่ำมันมันต่ำกว่าบางวันก็สี่บาทสามบาทอะไรเงี้ย
อืม
กับขายที่โรงงานน่ะโรงงานราคาน้ำยางมันจะดีกว่าน้อง
ดีกว่าแล้วก็แน่นอนกว่า
ค่ะ แน่นอนกว่าค่ะ
สามารถตรวจสอบได้โปร่งใสเนาะ
โปร่งใสโปร่งใส
อย่างนี้มีความประทับใจอะไรในสหกรณ์คะ
อ๋อประทับใจเหรอสหกรณ์นี้มี
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษค่ะ
แบบมันมีความโปร่งใสตรวจสอบได้อ่ามีปัญหาอะไรเราก็มาตรวจสอบเองได้เหมือนแบบไงวันนี้เราขายเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเราก็มาถามว่าในเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเขาก็ตรวจสอบให้พี่อ่าพี่ก็ได้รู้อย่างนั้นน่ะอ่า
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เขียวมากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าภัยเป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
แล้ววันนี้ก็จะมาฝากออมทรัพย์ค่ะ
โอ้มาฝากออมทรัพย์เป็นสมาชิกที่นี่มานานกี่ปีคะ
ค่ะ สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุณป้าได้เข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วอะค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นในตอนที่การที่เราได้มาขายยางนี่โดยไม่มีใครมากดขี่เรา การใช้จ่ายเราก็ได้มีความประหยัด เพราะมีบัญชีครัวเรือนให้ทางกลุ่มมาเขาสนับสนุนมา
อืมมันกระทั่งกลุ่มเนี่ยได้สอนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายใช่ไหม
ค่ะ ได้สอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มีเงินออมทางกลุ่มด้วย
คุณป้าประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
เขาดูแลดีไหมคะ
โอ้ดีมากเลย มีมีคนที่ตรวจสอบก็มีนะ มีคณะตรวจสอบก็มี แล้วเหมือนป้านี่เป็นสมาชิกกลุ่มนี้ คือมันก็ดีอยู่เลย คือแบบว่าเราก็รู้ในทางของกลุ่มอะนะ
อืมค่ะ
อ่า
ชีวิตสบายขึ้นมาก
สบายสบายกว่าเยอะ
อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าภัยมากๆค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับนิชา ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณยินดีค่ะ
ค่ะ จากวันนี้นะคะที่นิชาได้ร่วมพูดคุยกับสมาชิกค่ะทำให้นิชาได้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของเหล่าบรรดาสมาชิกทั้งหมดนะคะ ว่าเขาต้องการให้กลุ่มของเขาเนี่ยมีความเข้มแข็งและก็ประสบความสำเร็จ งั้นเดี๋ยวนิชาต้องขอตัวไปฝึกกรีดยางก่อนนะคะ เพราะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีสวนยางเป็นของตัวเอง งั้นต่อไปกลับไปพบกับพี่ป๊อปในรายการเลยค่ะ
ขอบคุณน้องนิชามากๆเลยนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ากลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงที่นครศรีธรรมราชนั้นมีกระบวนการเรียนรู้ที่น่าสนใจเป็นการเรียนรู้แบบไม่รู้จบที่มีการเอาบทเรียนแล้วก็การแก้ปัญหาในอดีตนั้นมาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ยังไม่จบนะครับไปต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์กันได้เลยครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ได้เข้าเยี่ยมชมสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทย และคณะเจ้าหน้าที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีให้การต้อนรับค่ะโดยนายกรัฐมนตรีได้เดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์โคนมหนองโพ และโรงงานผลิตนมแบบครบวงจรเลยนะคะ ซึ่งสหกรณ์โคนมหนองโพแห่งนี้มีผลิตภัณฑ์หลายประเภทค่ะ ทั้งนมพาสเจอไรส์ นม ยู เอช ที ไอศกรีม และโยเกิร์ต อีกทั้งยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิก ทำให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และยังได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมเกษตรกรในการดำเนินชีวิต รวมทั้งยังมีระบบพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งยั่งยืน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่พิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคาร จังหวัดกาญจนบุรี ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และมีข้าราชการจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ พนักงานราชการ พนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ครูและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคาร เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
การดำเนินการตรงนี้มีดำริเพื่อที่จะตอบสนองในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงพระดำริและก็ทรงที่จะถ่ายทอดในความรู้ทั้งหลายที่จะให้เยาวชนคนของชาตินั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมีความรู้มีความสามารถทางวิชาการและสังเกตว่าทุกโรงเรียนนั้นจะมีกิจกรรมสหกรณ์เพราะฉะนั้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวกระบวนการสหกรณ์ร่วมกับกรมเสริมสหกรณ์จึงได้ดำริที่จะสร้างสิ่งต่างเหล่านี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นและประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเยาวชนจะมีที่เรียนที่เหมาะสมมีสถานที่ที่สามารถที่จะให้การศึกษาแก่เยาวชนเพื่อสร้างอนาคตสร้างประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปทุกโรงเรียนที่เราเลือกจะเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลจากชุมชนเป็นโรงเรียนที่จะมีปัญหาในการที่จะเข้าถึงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายเพราะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้จะสร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สร้างไว้เพื่อที่จะเป็นเรื่องที่จะนำเสนอความคุณงามความดีทั้งหลายที่ให้เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้ดำริของพระองค์ท่านที่จะมุ่งหวังสร้างเยาวชนของชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นในกระบวนการสหกรณ์พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศและกรมเสริมสหกรณ์จึงจะตอบสนองตรงนี้ครับ
จากนั้นนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันและแจกของรางวัลให้กับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคารอย่างเป็นกันเองอีกด้วยค่ะ มาที่กิจกรรมสุดท้ายนะคะกับพิธีมอบรางวัลในโครงการการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมและการบันทึกบัญชีสหกรณ์นักเรียนตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้ ห้าสิบหก ณ โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมล เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร โดยมีนายวินัยกสิรัตน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในการมอบรางวัลค่ะ คุณผู้ชมคะ การจัดให้มีการประกวดการบันทึกรายงานการประชุม และการบันทึกบัญชีสหกรณ์ นับว่าเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และก็ฝึกปฏิบัติงานสหกรณ์ด้วยตนเองอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกนั้น อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับเช่นเคยครับช่วงนี้คงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาแนะนำติชมให้กำลังใจทีมงานนะครับสองฉบับวันนี้ที่คัดเลือกมานะครับฉบับแรกมาจากคุณมณีวงศ์อริยจิตนะครับมาจากเขตพญาไทกรุงเทพนี่เองเขียนมาบอกว่าเพิ่งมีโอกาสได้รับชมรายการของเราเป็นครั้งแรกนะครับดูแล้วน่าสนใจมากทำให้ได้รู้เรื่องราวสหกรณ์แบบละเอียดมากยิ่งขึ้นเนื้อหามีประโยชน์ต่อประชาชนและคิดว่าจะติดตามรายการของเราต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเรนูคงยิ่งมาจากอำเภอเมืองราชบุรีเขียนมาบอกว่ารายการของเราถ่ายทอดสาระความรู้ดีๆสู่ชาวสหกรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับและสามารถนำไปใช้ต่อยอดและพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นดูทำนำไปใช้ขอบคุณมากๆครับคุณเรนูคงยิ่งนะครับจากราชบุรีและขอบคุณไปรษณียบัตรและจดหมายทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะครับอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการและอยากจะได้รับเสื้อสวยๆที่เราส่งให้เป็นของที่ระลึกนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้เลยตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมครับการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจากความใส่ใจของสมาชิกถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของการรวมกลุ่มเกษตรกรนะครับแต่ขณะเดียวกันจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือและการส่งเสริมจากภาครัฐและเอกชนในการส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกันรวมไปถึงจิตสาธารณะของผู้นำที่จะทำให้เกิดความกินดีอยู่ดีของสมาชิกในชุมชนเหมือนกับที่สมาชิกของกลุ่มเกษตรกรทำสวนไม้เรียงที่นครศรีธรรมราชที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปในสัปดาห์นี้นะครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีและน่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ในพื้นที่อื่นๆสามารถนำไปปรับใช้และนำไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรง